เสียงเพลงจากกล่องเก่า พลอยค้นเจอกล่องดนตรีไม้เก่าคร่ำคร่าในห้องเก็บของของคุณยาย มันดูสวยงาม แต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกประหลาด ด้วยความอยากรู้ เธอจึงปัดฝุ่นและลองไขลานมันดู หวังจะได้ฟังเสียงเพลงในอดีต
เสียงเพลงแว่วหวานดังขึ้น แต่กลับเย็นเยียบจนน่าขนลุก พลอยมองเข้าไปในกล่อง แทนที่จะเป็นตุ๊กตาเต้นระบำ เธอกลับเห็นเงาสะท้อนของตัวเองขนาดจิ๋ว แต่ทว่าเงาในนั้นกลับกำลังฉีกยิ้มกว้างอย่างน่าสยดสยองมาให้เธอ
เธอพยายามจะปิดฝากล่อง แต่เสียงเพลงยังคงดังต่อเนื่อง เงาสะท้อนในกล่องเริ่มขยับเอง มันชี้นิ้วเล็กๆ ของมันออกไปนอกหน้าต่าง พลอยหันไปมอง แต่ไม่เห็นอะไร พอกลับมามองที่กล่องอีกครั้ง เงานั้นกลับมายืนซ้อนอยู่ด้านหลังเงาของเธอแล้ว
ทันใดนั้น พลอยรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยียบรดต้นคอ เธอค่อยๆ หันกลับไปมองช้าๆ เสียงเพลงจากกล่องดนตรีที่วางอยู่ตรงหน้า บัดนี้กลับดังก้องมาจากด้านหลังของเธอ ใกล้เข้ามาทุกที